สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงสถานการณ์ในปัจจุบันกับความน่าสนใจในการเข้ามาสะสมหุ้นนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ กับความน่าสนใจในการเข้ามาสะสมหุ้นนะครับที่น่าสนใจหรือว่าการทยอยเข้ามาซื้อหุ้นนั่นเอง ซึ่งถ้าถามว่าทำไมถึงมีความน่าสนใจในการเข้ามาทยอยสะสมหุ้นในช่วงนี้นะครับ ทั้งที่ภาพรวมตลาดเนี่ยทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกก็คือติดลบน่าจะเกือบทุกตลาดเลยอะไรแบบนี้นะครับ ทำไมถึงน่าสนใจ โดยที่คำตอบของคำถามนี้นะครับ ก็จะขอตอบประมาณว่าจากการที่ ภาพรวมของตลาดหุ้นเนี่ยมันมีการย่อตัวลงมา มันมีการติดลบ มันมีการ เทขายออกมาทำให้ราคามันลดลงอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะส่งผลทำให้ราคาของหุ้นหลายๆบริษัทนะครับ ที่มีราคาที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ เขาก็จะมีแรงขายออกมา พอมีแรงขายออกมานะครับ ก็จะทำให้หุ้นเหล่านี้แหละ ราคาก็จะลดลงนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปซื้อหุ้นเหล่านั้นในราคาที่ถูกกว่าปกติที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ เรียกง่ายๆก็คือเหมือนได้ราคาโปรนะครับ หรือว่ามีส่วนลดหรือ discount อะไรก็ว่ากันไปนะครับ โดยที่ผมเองก็เคยทำเป็นคลิปเอาไว้แล้วนะครับ ที่บอกว่าถ้าเกิดว่าราคาหุ้นเนี่ยมันมีการย่อตัวลงมานะครับ ก็อาจจะใช้จังหวะนั้นในการเข้ามาสะสมอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นรู้สึกว่าผมมองว่าคือภาพรวมของดัชนีเซ็ตเนี่ยมันขึ้นไปชนตรงบริเวณ 1,650 จุดเนี่ย 3 ครั้งแล้วนะครับ ซึ่งครั้งล่าสุดก็คือครั้งที่ 3 ผมมองว่าถ้าเกิดว่ามันไม่สามารถที่จะผ่านตรงบริเวณ 1,650 จุดขึ้นไปได้เนี่ย มันก็มีโอกาสที่มันจะย่อตัวลงมานะครับ ซึ่งมันก็ย่อจริงๆ แล้วก็ย่อลงมาแรงพอสมควรนะครับ จากในส่วนของข่าวที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ โดยปกตินะครับ เวลาที่เราจะเข้าไปซื้อหุ้นนะ เราก็จะมักจะเข้าไปซื้อหุ้นที่ราคามันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งถามว่ามันดีไหม มันก็ควรจะต้องประมาณนั้นนะครับ เราก็ควรที่จะต้องเข้าไปลงทุนกับหุ้นที่มันเป็นขาขึ้นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าวิธีการที่เราเข้าไปเนี่ย เรามักจะเข้าไปช่วงที่ราคาหุ้นเนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมมองว่ามันมีความเสี่ยงนะครับ การที่เราเข้าไปแบบนี้ มันมีโอกาสที่เราจะขึ้นไปติดดอยได้ง่ายๆพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่เราจะเข้าไปซื้อหุ้นเนี่ย อย่างแรกก็คือดูหุ้นที่เป็นขาขึ้น อย่างต่อมานะครับก็คือช่วงที่มันขึ้นอยู่เนี่ยก็ wait and see ไปก่อนนะครับก็คือเฝ้าดูสถานการณ์ไปก่อน หลังจากนั้นนะครับช่วงที่ราคาของหุ้นมีการย่อตัวลงมาเราค่อยอาศัยจังหวะนั้นนะครับในการทยอยเข้าไปสะสมในแนวรับที่น่าสนใจที่เรามีการวางแผนเอาไว้นะครับซึ่งการที่เราเข้ามาซื้อหุ้นในจังหวะที่หุ้นมีการย่อตัวอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้เราได้ราคาต้นทุนที่ไม่เสียเปรียบคนอื่นนั่นเองเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินคำนี้นะครับที่เขาบอกว่าให้ซื้อหุ้นตอนเวลาที่ทุกคนกลัวนะครับแล้วก็ให้ขายหุ้นตอนที่เวลาทุกคนเนี่ยมีความสุขมีความมั่นใจนะครับ ซึ่งวิธีการนี้มันก็จะเป็นการประยุกต์เอาประโยคนี้นะครับไปใช้นั่นเองนะครับ ก็คือเวลาที่คนกลัวเนี่ยเขาก็มักที่จะขายหุ้นออกมานะครับพอมีการขายหุ้นออกมา ราคามันก็จะลงมาต่ำนะครับยิ่งมันมีวิกฤตอะไรเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนครับราคามันจะต่ำกว่ามูลค่าที่แต่ละบริษัทนั้นควรจะมีด้วยนะครับมันก็จะเป็นความได้เปรียบของเราที่เข้าไปซื้อหุ้นในราคาที่ถูกอะไรประมาณนี้นะครับแต่พอเวลาที่ทุกคนมั่นใจพอเวลาที่ทุกคนมีความสุขเนี่ยราคามันก็มักจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ราคาส่วนใหญ่ก็มักจะสูงกว่ามูลค่าที่มันควรจะมีอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับดังนั้นการที่เราถือหุ้นเอาไว้ตอนนั้นมันก็มีความเสี่ยงที่ราคามันจะปรับตัวลงมาหาพื้นฐานที่ควรจะมีอะไรประมาณนี้นะครับพอมันโดนข่าวโดนอะไร นิดหน่อยอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นช่วงจังหวะนั้นก็อาจจะเป็นจังหวะที่เราจะต้องพยายามที่จะลดพอร์ตของเราอะไรแบบนี้นะครับ นั่นเองแต่อย่างไรก็ดีนะครับมันก็ไม่มีอะไรที่ถูกต้อง 100% อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันอาจจะไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะมีวิธีการในการลงทุนที่แตกต่างกันออกไป แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับอยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจตรงนี้ก็คือการลงทุนทุกการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาข้อมูลอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะเรื่องความเสี่ยง เรื่องการจัดการเงินลงทุนของเราอะไรประมาณนี้นะครับ พยายามอย่า all in แล้วก็อย่าซื้อแค่ตัวเดียวโดดๆนะครับพยายามกระจายเอาไว้ นะครับเพื่อป้องกันให้เราเนี่ยเวลามันเสียมันจะได้ไม่เสียเยอะสมมุติว่าเราเสียตัวนี้แต่เราก็ยังมีกำไรจากตัวนี้มาช่วยทำให้ผลการขาดทุนมันลดลงนะครับถึงแม้ว่าพอมีกำไรเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากเหมือนกับการที่เรา all in เข้าไปนะครับแต่ว่ามันก็ช่วยเซฟเราได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ฝากประมาณนี้นะครับผมสำหรับในช่วงนี้ก็ยังไม่มีข่าวอะไรที่น่าสนใจเนาะในช่วงนี้ก็จะมีของ True กับ DTAC ที่จะมีการควบรวมกันแล้วก็ในส่วนของหุ้นแมคโครที่จะมีการขาย PO อะไรประมาณนี้นะที่ผม ติดตามอยู่นะครับ แล้วก็อาจจะมีอื่นๆอีกนิดหน่อยนะครับ พวกหุ้นที่ IPO เข้ามาใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมเองก็อาจจะไม่ได้เอามาพูดให้ฟังนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มาติดตามในส่วนของสถานการณ์โควิด -19 สายพันธุ์ใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะ เหนียวแน่นพอสมควรนะครับ อย่างเมื่อวานนะครับ ช่วงบ่ายๆเนี่ยก็เข้าไปติดตามราคาน้ำมัน ก็รู้สึกดีพอสมควรนะครับ ที่ราคาน้ำมันไม่หลุดลงไปอีกนะครับ ไม่ร่วงลงไปอีก ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาดูแหละว่า ภาพรวมที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันจะมีผลยังไงต่อภาพรวมเศรษฐกิจ แล้วก็มันจะมีผลยังไงต่อประเทศของเรานะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่น่ากลัวเนาะก็น่าจะเป็นในเรื่องของการแพร่ระบาดเข้ามาในประเทศของเรานะครับ ดังนั้นก็น่าจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งสิ่งที่นักลงทุนไม่ค่อยชอบเลย ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการปิดประเทศนะครับ ซึ่งมันก็จะมีผลต่อหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยว หุ้นในกลุ่มสายการบินอะไรพวกนี้นะครับ มันก็น่าจะได้รับผลกระทบพอสมควรเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ตอนแรกเนี่ย ก็มีความหวังว่าประเทศจะเปิดอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ ติดตามกันต่อไปดีกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อมูลมีอะไรก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ข้างล่างคลิปนี้เลยนะ ก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็หน้าหนาวก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย ออกไปไหนก็ใส่แมสเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เขาก็ให้ใส่แมสอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปีใหม่นี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปเที่ยวหรือเปล่า จะได้ออกไปเที่ยวเหมือนปีก่อนๆหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมา ดูสถานการณ์กันอีกทีนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ เราเซฟตัวเราเองก่อนดีกว่าเนาะ ขอให้ปีนี้เนี่ยผ่านไปโดยที่เราไม่ติดโรคติดอะไรก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวปีหน้าค่อยมาว่ากันใหม่อีกที